สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาดูพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานทางฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขาเนาะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ พลังงานไพ่ของทางฝั่งคุณดีมากๆเลย ไพ่ Major Arcana เยอะมาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกใบ แล้วเป็นไพ่ที่เป็น positive ทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพลังงานบวกทั้งนั้นเลย ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Magician นะคะ บางคนมีพลังงานของการที่จะได้เอาทักษะความรู้ความสามารถบางอย่างที่คุณมีอยู่แล้วมา มาปัดฝุ่นนะคะ ได้เอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าได้ ไม่รู้สิเอามา กลับมาทบทวน หรืออะไรก็ตามมันถูก ทำให้มองเห็นนะคะ อืม แล้วเป็นพลังงานที่บางคนทักษะตรง ตรงนี้สามารถ เขาเรียกว่าอะไร สร้างประโยชน์ ในเรื่องของการเงินให้กับคุณได้ด้วยนะคะ พลังงานไพ่ในอดีตเป็นไพ่ The Empress เป็นพลังงานของคนที่ มีความ อุดมสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง มีความมั่นคง ดูมีความพร้อมในหลายๆด้านในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือปัจจัยในการใช้ชีวิต อืม หลังจากที่เจอเจอกับสถานการณ์บางอย่าง หลังจากที่ใครบางคนเดินหันหลังจากไป หรือว่า คุณตัดสินใจเดินหันหลังจากสถานการณ์บางอย่างมาเนาะ เนี่ย คุณกลับมาเป็นพลังงานที่ มีความสุข อยู่กับตัวเองได้ เนี่ย มีแต่พลังงานที่ดีไปข้างหน้านะคะ ดีขึ้น ดีขึ้น ไพ่ Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ พลังงานของคุณจะยิ่งเข้มแข็งขึ้น ดูจะเป็นพลังงานที่ ยิ่ง ไม่ต้องการใครเข้ามาในชีวิต <laughs> อืม อืม บางคนรู้สึกเป็นกังวลว่าใครจะเข้ามาอีกหรือเปล่า กลัวว่าจะนำ กลัวว่าถ้ามีใครเข้ามาแล้วเขาจะเอาความสุขที่คุณมีไป ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่ What to Expect เป็นไพ่ The Sun เนาะ ความสุขมันมีแต่ความสุข มันมีแต่พลังงานที่ มีแต่จะดีขึ้น มีแต่แสงสว่างที่รอคุณอยู่ข้างหน้าเห็นไหม The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณ กำลังใช้ชีวิตอยู่บน ความมีสติ แล้วพลังงานตรงนี้อะค่ะ ไม่รู้สึกว่าส่งผลให้ชีวิตคุณ จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา มีแต่การพัฒนาไปข้างหน้านะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่พระ เป็นไพ่ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภ คุณพยายามที่จะคิดดี ใช้ชีวิตอยู่บนพื้นฐานความสุขของตัวเองโดยที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ทำร้ายผู้อื่น ความสุขนั้นที่ได้มาต้องไม่ได้มาจาก การที่ ไปเหยียบคนอื่นให้ต่ำลง หรือว่าไปทำร้ายความรู้สึกใครมา ไม่ไม่รู้สึกว่าชีวิตคุณดีขึ้นไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าคุณเหมือน keep on กับความคิดในลักษณะนี้ค่ะ keep on thinking like this นะคะ อืม แต่ว่า <laughs> นอกจากนี้สิ่งที่คุณกลัวไม่รู้สึกว่ามันกำลังจะเข้ามาเนาะ หมายถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนกลัวว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิต บางคนกลัวว่าคนคนนี้จะกลับมา แล้วคุณอาจจะตัดสินใจไม่ถูก อืม กับพลังงานชีวิตที่คุณมีอยู่ณวันนี้ แต่ก็ดูเหมือนเขาจะเข้ามาจริงๆนะคะ บางคนอาจจะเดียวกับชาวธาตุน้ำเนาะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ราชาถือถ้วย เขาจะเข้ามาพยายามสู้เพื่อให้ได้มาซึ่ง commitment กับคุณน่ะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ มาดูซิไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญอันนี้เป็นโอกาสดีๆ เป็นสิ่งดีๆที่จะถูกหยิบยื่นมาให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นไปหมดเลย บางคนเนี่ย คนคนนี้พลังงานของคนคนนี้กลับเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณจากที่คุณมีอยู่แล้วก็เอาเข้ามาให้มาเพิ่มอะค่ะ ให้เพิ่มไปอีก The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ มีความหวังดีๆรออยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะในช่วงจังหวะเวลาที่ยิ่งหมายถึงยิ่งคุณคิดดีอะค่ะ ยิ่งเป็นพลังงานที่คุณคิดดีไม่คิดไปพึ่งพาหรือเบียดเบียนใคร มีแต่สิ่งดีๆกำลังจะถูกเทมาในชีวิตคุณนะคะ มาดูซิไพ่อุปสรรคปัญหา มีสิ่งที่ดีกว่านี้อีก มีสิ่งที่ดีกว่าที่คุณเป็นอยู่อีก ไม่รู้สึกว่าพลังงานของคุณของคุณค่อนข้างที่จะพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีกับสิ่งที่ตัวเองเป็นในตอนนี้นะคะ แต่ยังมีอีกนะคะ ยังมีเข้ามาอีกความอุดมสมบูรณ์ ไพ่ The World The Lovers เออ นี่แหละ บางคนเข้ามาผ่านเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัว คือคุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้คาดคิดว่าใครจะเอาอะไรเข้ามาให้กับคุณ เพราะคุณก็มีความสุขดีกับสิ่งที่คุณมีกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ เขาจะเข้ามาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ จู่ๆก็เข้ามา อืม เป็นคนที่เงียบๆ เนี่ย บางคนสถานการณ์ดูไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยดูเงียบมาก ดูไม่มีแนวโน้มเลย แต่จะมานะคะ บางคนเข้ามาเนี่ยแหละ เข้ามาเพื่อ เพื่อสร้าง commitment เพื่อสร้างครอบครัว บางคนอยากแต่งงานกับคุณ บางคนอยากใช้ชีวิตช่วงเวลาดีๆร่วมกันไปกับคุณ อืม เห็นไหม มีพลังงาน ที่จะเข้ามาจริงๆ แล้วดูเป็นพลังงานที่เงียบมากนะคะ ดูนั่นแหละอย่างที่ไม่บอกไม่รู้สึกว่า เขาเดินมาอย่างเชื่องช้า บางคนคิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วหรอก บางคนคุณตัดใจแล้วก็กลับมาดูแลตัวเอง ตั้งหลักตั้งสติกับตัวเองได้ดีแล้ว จนไม่ได้คิดว่าใครจะ เข้ามา ใครจะกลับเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ตาม อืม แต่เป็นพลังงานที่กลับเข้ามาแล้วมีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ สามารถมองไปยังอนาคตข้างหน้าได้มีความสมดุลนะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลเนาะ ไม่เข้ามาในชีวิตของกันและกันแล้วเบียดเบียนกันนะ ไม่มีพลังงานแบบนั้นนะคะ อืม มีแต่จะอยากสร้างสรรค์สิ่งดีๆไปข้างหน้า คุณคิดอย่างไรก็คือเหมือนจะคิดไปตามตามแบบเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีพลังงานบางอย่างที่ไม่รู้สึกว่าเขาเขาเชื่อในระบบความคิดของคุณ ในอดีตบางคนอาจจะไม่เชื่อ บางคนอาจจะต้านจะค้านยึดหลักความคิดของตัวเองเอามากๆนะคะ แต่ณวันนี้เหมือนเขามองเห็นพลังงานความดีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาต้องตามความคิดคุณ ความคิดของคุณนี่แหละจะนำพาไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปมาดูพลังงานทางฝั่งเขากันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ ห้าดาบกับไพ่ในอดีตไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเม่นมีความรู้สึกว่า พลังงานของคนคนนี้เมื่อในเร็วๆนี้เขามี ความคิดบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่า ในอดีตตอนช่วงที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ คนคนนี้อาจจะมีพลังงานของคนที่ ฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากกว่า พลังงานของคุณ เหมือนทำตาม ความคิดของคนรอบตัวของเพื่อนหรือของครอบครัว มากกว่าที่จะเลือกเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่จะมีร่วมกันกับคุณในอนาคต นะคะ แต่ว่าเนี่ยมีพลังงานบางอย่างที่เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมีพลังงานที่เขาเริ่มที่จะต้านความคิดคนอื่นแล้ว เพราะว่าเนี่ยแหละ ผลจากการที่ได้แยกจากกับคุณไปเนี่ย มีพลังงานที่เขาได้มองเห็นว่า อ้าวชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นนี่ ทำตาม ความความคิดของคนรอบตัวเขาไม่ได้ทำให้เขามีความสุขขึ้น ไม่ได้ทำให้เขามีความสุขไปมากกว่าช่วงที่มีคุณอยู่ข้างๆนะคะทำให้คนคนนี้เหมือนตื่นรู้นะคะ มามองเห็นถึงพลังงานบางอย่างแล้วพยายามที่จะตัด ความคิดเห็นของคนรอบข้างนะคะ ที่พยายามเข้ามามี เขาเรียกว่าอะไรมีมีอิทธิพล มีส่วนร่วม กับชีวิตในชีวิตของเขา หรือแม้แต่ในความรักความสัมพันธ์นี้เองในอดีตนะคะ เนี่ยไม่รู้สึกว่ามีผู้คนมากมายพยายามหยิบยื่น ยื่นมือ แทรกมือ แทรกตัวเองเข้ามานะคะ มีความสำคัญกับเรื่องราวในชีวิตเขา บางคนอาจจะเป็นสังคมเพื่อนเนี่ย ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่สามถ้วยนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนเขาเอาชนะ ความรู้สึกนึกคิดตรงนั้นออกมาได้แล้วนะคะ ความรู้สึกกลัวว่าจะสูญเสีย คนเหล่านั้นไปจากชีวิต จนสุดท้ายแล้วเขามีคนเหล่านั้นอยู่ในชีวิตแต่เขาสูญเสียคุณไป แต่เขากลับไม่ได้มีความสุขอยู่กับคนเหล่านั้น เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการคือบอกให้ที่เขาบอก คนรอบตัวเขาที่บอกให้เขาทำนั่นนี่ค่ะ เหมือนบอกให้เขาทำในสิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการ ไม่ได้ทำเพื่อความสุขของเขา นั่นเหมือนเป็นพลังงานในการตื่นรู้ในเรื่องนี้นะคะ อืม The Star ไพ่ของชาวราศีกุม ไม่เอาแล้วนะคะ ไม่แบกรับความคิดความคาดหวังของคนอื่นอยู่แล้ว ตอนนี้อยากทำ ตามเสียงเรียกร้อง ของหัวใจของตัวเอง เนี่ย บางคนถึงได้มาเห็นว่า จริงๆแล้วถ้าณวันนั้นเขาเอาอย่างที่คุณว่า เขาทำอย่างที่คุณบอก มันคงจะดีกว่านี้ แต่ณวันนั้นเขาอาจจะยังไม่เห็นนะคะ เขายังไม่เข้าใจ จัดลำดับเรื่องราวต่างๆในชีวิตของตัวเองไม่ถูก บางคนเติบโตมาในลักษณะที่ว่าถูกควบคุมบงการชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนไม่สามารถคิด นอกกรอบหรือคิดทำอะไรตามใจตัวเองได้เลยนะคะ ทำให้เขามีความเชื่อว่าเออเอาอย่างนี้แหละ ทำอย่างนี้แหละ ตามที่เขาว่า ตามที่สังคมว่า ตามที่ครอบครัวว่า ตามที่เพื่อนว่า จน สุดท้ายมาค้นพบว่า เขาไม่ได้มีความสุข นะคะ ไพ่ สภาพแวดล้อม เป็นไพ่สองไม้นะคะ ดูเป็นพลังงานที่คิดถึงคุณมากๆนะคะ คิดถึงการมีคุณอยู่ข้างๆสุดท้ายแล้วพลังงานของคนพวกนี้พอเขามีปัญหาในชีวิตอาจจะไม่ได้ยื่นมือมาช่วยเหลือเลยเลยด้วยซ้ำ แต่เวลาเขาคิดมีไอเดียอยากจะทำนู่นนี่นั่นมาขัดแย้งมาห้ามมา มีเขาเรียกว่าอะไรมามีตัวตนตลอด แต่พอเขาเกิดปัญหาคนพวกนี้หายไปหมด ในอดีตเป็นคุณคนเดียว อาจจะเป็นคุณแค่คนเดียวเท่านั้นที่คอยอยู่ข้างๆเขาคอยหาทางออกให้กับเขา คิดถึงพลังงานของคุณมากๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้ อืม ชัดเจนแล้ว หลายๆสิ่ง หลายๆอย่าง ชัดเจนขึ้นแล้วจากประสบการณ์ที่ได้รับมา มาเปรียบเทียบ ช่วงที่มีคุณกับช่วงที่ไม่มีคุณแล้ว ชีวิตของเขา เหมือนขาดหายไปเลยความสุขนะคะ ไพ่ความคาดหวัง ได้ไพ่ห้าไม้นะคะ บางคนรู้สึกว่าถ้าสภาพแวดล้อมยังพยายามเข้ามามีความคิดเห็นเกี่ยวกับการตัดสินใจของเขาที่มีต่อคุณอีก ถ้า ถ้าต้องสู้ก็คงจะสู้ ก็คงจะต้องสู้อะไรประมาณนี้ ห้าไม้ อือ เหมือนเป็นพลังงานของคนที่คิดอยากจะทำตามใจตัวเองแล้วอะค่ะ รักคุณก็จะบอกว่ารักนะคะ ไม่อยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณก็จะทำ ไม่รอฟังคำใครว่าอย่าทำสิ ไม่ต้องทำหรอกแบบนั้น หรืออะไรก็ตาม อืม อยากหนีอ่ะ มีพลังงานที่เขาอยากหนีจากสภาพแวดล้อมที่เขากำลังเจออยู่นะคะ เพราะตอนนี้มีพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในชีวิตของตัวเองแล้ว ทำให้มีพลังงานที่มีอำนาจในการตัดสินใจต่อสิ่งต่างๆในชีวิตมากขึ้นมากกว่าตอนมากกว่าในอดีตนะคะ Temperance ไพ่ของชาวราศีธนู แล้วก็อยากเอาสิ่งดีๆมาให้คุณมากๆเลยนะคะ ในอดีตบางคนอยาก อยากทำสิ่งดีๆให้คุณแต่โดนห้าม ไม่ยกตัวอย่างนะคะ บางคนอยากให้เงินคุณ แต่โดนอาจจะโดนครอบครัวห้ามว่าให้ทำไมยังไม่ไม่ใช่เวลาหรือว่าไม่ใช่คบกันเป็นแฟนทำไมต้องให้เงินกันหรืออะไรแบบนี้ไป ไปตีกรอบความคิดความรู้สึกของเขา สถานการณ์ของแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะคะ แต่เหมือน บางคนอาจจะโดนสังคมล้อ ถ้าเขาบอกรักคุณพูดคำหวานกับคุณ บางคนอาจจะโดนเพื่อนล้อ จนทำให้รู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วเขาไปไปแคร์ความคิดความรู้สึกของคนอื่นก่อนในอดีตนะเนาะจนทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปไม่รอดแล้วพอขาดคุณไป ชีวิตเขาไม่ได้ดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาไปเจอมา ไพ่ในอนาคตอันใกล้ได้ไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุลเห็นไหม มีพลังงานของการตื่นรู้กับวิบากกรรม กรรมผลกรรมที่ ที่เขาเลือกนะคะ อืม The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎ ก็เลยมีพลังงานที่อยากจะแก้นะคะ อยากจะทำให้ดีกว่าเดิม ไพ่อุปสรรคปัญหา อืมเนี่ย ไม่รู้สึกว่ามีใครบางคนมามีอิทธิพลต่อการเงินหรือการทำงานหรือการ การจัดวางอนาคตในชีวิตของเขาเยอะมากๆนะคะ คนรอบตัวเขา ตอนนี้แต่ตอนนี้เขาสามารถมองอนาคตที่ตัวเองต้องการที่ใจเขาต้องการ ได้ด้วยตัวเองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการไพ่สิบถ้วยกับคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่กับคุณสร้างครอบครัวที่ไม่มีความ toxic ไม่มีการควบคุมบงการชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่มีแต่ พลังงานของความสุข ไม่เมย์รู้สึกว่าเขาเคยมีความสุขมากกว่าเนี้ยมากกว่าตอนที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้กับช่วงเวลาที่มีร่วมกันกับคุณ แล้วเหมือนเขาอยากได้ช่วงเวลาตรงนั้นกลับมานะคะอยากได้ความสุขตรงตรงนั้นคืนมา อืมเห็นไหมเขาทำพลาดไปอ่ะไม่รู้สึกว่าเขาเลือก พลาดไปบางคนไปกลัว กลัวพลังงานของ คุณแม่คุณย่าคุณยายหรือใครก็ตาม Strength ไพ่ของชาวราศีสิงห์ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว ต่อให้คนคนนั้นจะ เป็นคนที่เขาเคย เคย เขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อฟังมากแค่ไหนก็ตามณวันนี้เขามองเห็นแล้วว่าหนทางชีวิตที่เขาเดินอยู่มันไม่ไม่มีความสุข แล้วเขาพยายามที่จะสร้างกำแพงกับคนที่ควรจะสร้างนะคะให้ เหมือน set boundaries อะค่ะ ให้ขอบมีขอบเขต กับคนบางกลุ่ม อืมเลือกที่จะหาความสุขของตัวเอง ถึงจะมองว่าถึงจะโดนมองว่าเห็นแก่ตัวเขาก็ไม่สนแล้วนะคะ The, uh, The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกรเนาะ นี่พลังงานของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว พลังงานแบบนี้ค่ะจะนำพาตัวเขาเองไปสู่ความสำเร็จด้วยนะคะอืม มีการเริ่มต้น chapter ใหม่ด้วยพลังงานที่เป็นบวกด้วยพลังงานที่สวยงาม เหมือนเขาให้โอกาสตัวเองได้เลือกตามที่ใจตัวเองต้องการบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ทั้งชีวิตอาจจะไม่มีโอกาสได้เลือกเลยเอาไม่เอาอันนี้มาวางทำไม ต่อไปมาดู ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณกันนะคะ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ อืมเห็นไหมเขาบอกว่าเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่เห็น ตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นในชีวิตเขาที่เห็นว่าความสุขที่แท้จริงของเขาคืออะไรไม่รู้สึกว่าคุณเคยพยายามป้อนความสุขตรงนั้นให้กับเขาแต่พลังงานความความคิดของรอบตัวเขา ความคิดของสังคมสภาพแวดล้อมเขาอะค่ะ เหมือนมาค้านกับความคิดคุณแล้ว ด้วยความเคยชินหรืออะไรก็ตามเขาเลือกที่จะฟังพลังงานตรงนั้น จนสุดท้ายวันนี้มาเห็นแล้วว่าคุณต่างหากคือคนที่ชี้นำแนวทาง ของของความสุขที่แท้จริงที่อยู่ในใจของเขา บางคน พ่อแม่ห้าม เอายกตัวอย่างอันเดิมก็แล้วกันเนาะ พ่อแม่ห้ามว่า ไม่ต้องไปให้เงิน ให้ทำไมเป็นแฟน เป็นแค่แฟนกัน อันนั้นอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนพยายามบอกเขาว่านั่นคือปัญหานะ นั่นคือความทุกข์นะ สุดท้ายเดี๋ยวชีวิตจะไม่ดีขึ้นนะ ชีวิตจะ ตกต่ำลงนะ หรืออะไรก็ตามจนทำให้เขา เหมือนเหมือนไป เลือกความคิดตรงนั้น เชื่อความคิดตรงนั้นนะคะ แต่สุดท้ายแล้ว หนทางที่เขาไปเลือกเดินน่ะ ไม่ได้นำพามาซึ่งความสุขที่แท้จริงนะคะ ตอนนี้เขากำลังวางแผนที่จะติดต่อคุณมาอยู่เนาะ เขาบอกว่า ถ้าถ้าถ้าเขาไม่ได้คุณกลับคืนมาเนี่ย คุณจะเป็นเหมือนโอกาสที่เขาทำหลุดมือไป มันจะเป็นความรู้สึกที่ เขาจะรู้สึกเสียดายไปตลอดเลยนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเลย เขาบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะคะ ที่เขาอยากจะทำร่วมกันกับคุณ อ่ะไพ่ซ้ำนะคะ ไพ่ ดูจะคิดถึงคุณมากเลย เขาบอกเขาคิดถึงคุณทันทีที่ลืมตา ตื่นขึ้นมา เขาบอกว่าหัวใจเขาเรียกร้องร้องหาแต่คุณ แค่คุณเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่ ทำให้เขารู้สึก แบบนี้อะค่ะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงตอนที่เจอคุณครั้งแรกเสมอเลย เขาบอกว่า อืม จะได้แต่งงานกันในอีกช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ อืม ในอีกไทม์ไลน์หนึ่ง อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานของเนื้อคู่ Twin Flames ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย